หนังสือเรื่องยิ่งกว่าสุขเมื่อจิตเป็นอิสระ โดยดร.สนอง วรอุไร สำนักพิมพ์อัมรินทร์ เพื่อนร่วมสังสารวัฏ โลกนี้เป็นชุมทางของชีวิต ให้สรรพสัตว์ได้มาเกิด มาอยู่อาศัยมาทำกิจกรรม เช่น มาพัฒนาจิตวิญญาณ แล้วก็ตายจากไป โลกนี้จึงเป็นที่อยู่อาศัยของสรรพสิ่งจากหลายภพภูมิ และไม่ได้เป็นเพียงที่เดียวที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ ยังมีโลกอื่นอีกที่เป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตเหมือนโลกของเรา เรื่องนี้แม้แต่พระพุทธเจ้ายังทรงยอมรับว่าเป็นความจริง และในพระไตรปิฎกก็ยืนยันไว้เช่นกัน เพราะฉะนั้นการที่เราจะใช้ความรู้ที่มีอยู่น้อยนิดในเชิงวิทยาศาสตร์มาจำกัดว่าชีวิตไหนควรอยู่บนโลก ชีวิตไหนไม่ควรอยู่ จึงเป็นความเห็นแก่ตัวอย่างยิ่ง นอกจากมนุษย์และสัตว์เดรัจฉาน ซึ่งเป็นสัตว์ที่มีกายหยาบ ซึ่งเราสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเนื้อหนังแล้ว ในโลกนี้ยังมีสัตว์ประเภทอื่นที่มีกายละเอียดอยู่อีกมากมาย เพียงแต่เรามองไม่เห็นเท่านั้น จึงเชื่อกันว่าสัตว์เหล่านั้นไม่มีอยู่จริง กำเนิดสองประเภทของสัตว์กายหยาบ การเกิดเป็นสัตว์กายหยาบอย่างมนุษย์ และสัตว์เดรัจฉานนั้น ต้องอาศัยองค์ประกอบสามอย่างคือ เชื้อตัวผู้ เชื้อตัวเมีย ผสมกันได้เป็นตัวอ่อน และมีปฏิสนธิวิญญาณหรือจิต เข้าไปอยู่ในตัวอ่อนนั้น แล้วเจริญเติบโตเป็นร่างกายที่มีรูปนาม กำเนิดออกมาในรูปแบบต่างๆ เช่น เกิดเป็นตัว เกิดเป็นไข่ แล้วค่อยฟักเป็นตัว และเกิดในที่ชื้นแฉะเป็นต้น แม้พระพุทธเจ้าจะทรงสอนว่า มนุษย์เกิดขึ้นโดยอาศัยสามเงื่อนไขนี้ คือนอกจากจะต้องมีไข่กับสเปิร์มมาผสมกันแล้ว ยังต้องมีปัจจัยที่สามคือ ปฏิสนธิวิญญาณ หรือพลังงานจิตเข้ามาอาศัยอยู่ในตัวอ่อนนั้นด้วย จึงจะบังเกิดเป็นรูปนามของมนุษย์ขึ้นมาได้ แต่นักวิทยาศาสตร์ก็เชื่อว่า มนุษย์เกิดจากการผสมกันของไข่กับสเปิร์มเท่านั้น จึงได้พยายามนำไข่กับสเปิร์มมาผสมกันในหลอดแก้ว เพื่อให้ได้ทารกเกิดขึ้นในหลอดแก้ว แต่ในความเป็นจริงแล้ว ไม่มีทางที่จะมีทารกคลานออกมาจากหลอดแก้วได้ เพราะไม่มีปฏิสนธิวิญญาณใดที่ต้องการมีพ่อแม่เป็นหลอดแก้ว เพราะเหตุนี้ทำให้นักวิทยาศาสตร์จำเป็นต้องย้ายไข่กับสเปิร์มที่ผสมแล้ว เข้าไปไว้ในมดลูกตามเดิม เพื่อรอให้จิตวิญญาณมาปฏิสนธิ และเมื่อปัจจัยครบสามเท่านั้น มนุษย์จึงเกิดขึ้นได้ แม้จะขึ้นชื่อว่าเป็นเด็กหลอดแก้ว แต่แท้จริงแล้ว เด็กไม่ได้เกิดจากหลอดแก้วโดยตรง เพียงแค่ใช้หลอดแก้วในการผสมไข่กับสเปิร์มเท่านั้น ในที่สุดก็ต้องพึ่งพาอาศัยท้องแม่ตามปกติ นอกจากวิธีเกิดของมนุษย์ที่เรารู้และเข้าใจกันตามหลักวิทยาศาสตร์แล้ว ในทางพุทธศาสนายังมีวิธีเกิดของสัตว์กายหยาบอีกประเภทหนึ่งที่ระบุไว้ในพระไตรปิฎกก็คือ การเกิดของนางอัมพปาลีในครั้งพุทธกาล ซึ่งจู่ๆก็ปรากฏตัวขึ้นในอุทยานของเจ้าวัชชี แคว้นเวสาลี ในลักษณะเป็นผู้หญิงที่โตเต็มวัย มีร่างกายเหมือนมนุษย์ทั่วไปทุกประการ การเกิดประเภทนี้เรียกว่า โอปปาติกะกำเนิด คือเกิดแบบปรากฏตัวแวบขึ้นมาแล้วโตเต็มตัวทันที ปกติแล้วสัตว์ที่มีกายละเอียดเช่น สัตว์นรก เปรต อสุรกาย เทวดาและพรหมจะเกิดแบบนี้ แต่นางอัมพปาลีเป็นมนุษย์คนเดียวที่เกิดแบบโอปปาติกะกำเนิด นางอัมพปาลีนี้กล่าวกันว่าสวยมาก จนไม่ว่าใครเห็นก็ต้องการจะได้ตัวมาเป็นคู่ครอง แต่ในฐานะที่นางเกิดมาโดยไม่มีพ่อแม่ให้ไปสู่ขอ คณะของเจ้าวัชชีจึงตกลงกันมอบตำแหน่งหญิงงามเมืองให้นางไป การเกิดของสัตว์ที่มีกายหยาบสรุปได้เช่นนี้คือ หนึ่ง เกิดด้วยปัจจัยสามประการ สอง เกิดด้วยโอปปาติกะกำเนิด แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดีค่ะ Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม